สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับพบกับผมแชมเปี้ยนนะครับวันนี้ก็จะมาให้ที่เด็ดกันนะครับเป็นที่เด็ดเต็มตีนนะครับซึ่งเราเจอเจอกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันอยู่แล้วนะครับวันนี้วันพฤหัสนะครับก็มวยที่เวทีมวยราชดำเนินจัดโดยทีมงานเพชรยินดีนะครับในศึกเพชรยินดีนะครับแน่นอนครับที่เด็ดเต็มตีนเนี่ยผมคัดมันเรียบร้อยแล้วทั้งหมดสามรายด้วยกันนะครับจะให้ใครกันบ้างเนี่ยนะครับก่อนที่จะไปดูขอบคุณทางสปอนเซอร์ของเรานิดนึงนะครับ แอท เอ็ม ยู เอ วาย สองสองด้วยนะครับมาลุยกันนะครับวันนี้จัดโดยทางด้านโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์ก็ถือว่า คู่มวยก็อาจจะไม่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนักนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นชุดที่สนุกอะนะครับน่าจะเบียดกันทุกคู่แหละนะครับโดยที่ที่จะให้กันนะครับไปกันที่คู่รองรายการเลยมีทั้งช่วงแรกช่วงสองเลยนะครับคู่รองรายการนะครับเป็นท่านนายเจ้านิโรธสบุญมีฤทธิ์นะครับเจอกับปืนกลสอโต้งปาจีน เอ่อคู่นี้ต่อให้กันปอนด์หนึ่ง หนึ่งร้อยสิบหกกับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับนิโรธมาชั่งได้ตามพิกัดแหละนะครับส่วนหน้าเจ้าปืนกลเนี่ยมาลดไปจุดสองนะครับเลทเปิดอยู่ที่นิโรธ ต่อห้าสี่นะครับเรื่องของรูปร่างเนื้อตัวเนี่ยนะครับก็ถือว่าใกล้เคียงกันมากๆนะครับถ้าจะดูใครใหญ่ใครลอยกว่าก็น่าจะเป็นทางด้านนิโรธแหละนะครับที่ดูใหญ่ดูลอยกว่านะครับแต่ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยไม่ดีเลยนะครับแพ้น็อกเพชรส่องแสงแพ้คะแนนเพชรรุ่งสองไฟติดกันนะครับส่วนได้เจ้าปืนกลเธอต้องประจินนะครับก็วันนี้ได้ปอนด์หนึ่งแต่รูปร่างก็ไม่ได้ใหญ่กว่าเขานะครับช่วงหลังเนี่ยชนะรวดอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจมากๆนะครับชนะคะแนนเพชรวานรชนะคะแนนยอดศิลปะล่าสุดนะครับชนะจอมเก่าอย่างเพชรซิงเกิลมาได้นะครับก็น่าจะเขาเรียกว่าอะไรนะเรียกความมั่นใจมาได้มีความมั่นใจเต็มเปี่ยมแหละนะครับแต่ความรู้สึกผมเนี่ยผมยังมองว่าทีต่อทีปะทะไปแล้วเนี่ยนะครับนิโรธแข็งแรงกว่ารุนแรงกว่านะครับจัดไปที่นิโรธสอบุญมีฤทธิ์แล้วกันนะครับน่าจะแจ้งเกิดได้ในวันนี้นะครับถัดมาครับเป็นรายที่สองที่ให้กันและก็เป็นคู่เอกช่วงแรกนะครับแพรวพราวนะครับเพชรพราวเพชรพลาวฟ้านะครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรรุ่งนะครับสิทธิ์คุโนดนะครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์เท่ากันนะครับแพรวพราวมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสาม ลด หนึ่งจุดสาม ส่วนทางด้านเจ้าเพชรรุ่งนะครับมา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสี่ ลด หนึ่งจุดสี่ ลดใกล้เคียงกันเลยนะครับ หนึ่งจุดสาม กับ หนึ่งจุดสี่ นะครับเลทเปิดอยู่ที่แพรวพราว เป็นต่อแพงอยู่นะ ห้าสาม เลยนะครับรูปร่างเนื้อตัวนะครับเพชรรุ่งดูได้เปรียบดูใหญ่กว่าดูลอยกว่านะครับแต่ฟอร์มหลังเนี่ยต้องบอกว่าแพรวพราวเนี่ยกลับมาแล้วนะครับชนะนีม่าอันนี้น่าจะสามยก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับชนะคะแนนเอสแอสเทวดานะครับแล้วก็ชนะน็อกเจ้าดอกไม้ป่ามานะครับส่วนหน้าเจ้าเพชรรุ่งนะครับ มีสะดุดแพ้โฟวินนะครับหลังจากนั้นเนี่ยชนะนิโรธคู่เมื่อสักครู่เนี่ยแหละนะครับคู่รองสองไฟติดเลยนะครับก็ถือว่าถ้าเปรียบเทียบสามฟอร์มหลังเนี่ยแพรวพราวก็ดูดีกว่าแต่แพรวพราวมันหายไปช่วงหนึ่งความต่อเนื่องความสม่ำเสมอสม่ำเสมอเนี่ยอยู่ที่นั่นเพชรรุ่งมากกว่านะครับแต่แพรวพราวเป็นมวยที่ประเภทที่ ชอบต่อยที่สนามมวยเวทีมวยราชดำเนินมักจะทำผลงานได้ดีนะครับแล้วก็เป็นมวยที่มีวินาทีทองมีช็อตนับช็อตน็อกฉะนั้นแล้วผมเลือกไปที่นั้นเจ้าแพรวพราวแล้วกันแม้ว่าจะเป็นต่อแพงแต่ก็ยังน่าลงทุนอยู่นะครับข้ามไปถึงคู่เอกช่วงหลังเลยนะครับคู่เอกช่วงหลังเนี่ยเป็นทางด้านไอ้เจ้าปานเพชร นะครับ ปานเพชรอปิติศักดิ์นะครับเจอกับทางด้านเจ้าเพชรศักดาอกิจเกษมหนึ่งร้อยสามสิบแปดปอนด์เท่ากันปานเพชรเนี่ยมาสามร้อยสามสิบแปดจุดหกลดจุดหกส่วนเพชรศักดามาชั่งได้ตามพิกัดนะครับคู่นี้เนี่ยเรทเปิดอยู่ที่ทางด้านเจ้าปานเพชรนะครับต่อห้าสี่นะครับรูปร่างเนื้อตัวนะครับคู่นี้ถือว่าปาดหัวตัวเท่านะครับปานเพชรเนี่ยนะครับมีชนะคะแนนวันมาริโอแพ้น็อกชาติจิติแล้วก็ล่าสุดเนี่ยชนะชาติชนินมาได้ส่วนในด้านเจ้าเพชรศักดาช่วงหลังกำลังฟอร์มกำลังสดมากชนะทวนทองชนะนิวจองหวนนะครับแล้วก็ชนะคะแนนเดอะคอปมานะครับแต่เป็นมวยที่ ไอ้เจ้าปานเพชรมันขึ้นมาก่อนนะครับผมยังชอบยังเลือกไปที่ปานเพชรมากกว่านะครับแล้วก็ ไม่รู้สิหลายสิ่งหลายอย่างดูความเฉียบคมนะครับความหนักของอาวุธปานเพชรชื่อนี้ยังเชื่อใจได้อยู่นะครับชอบไปที่ยังได้เจ้าปานเพชรแล้วกันนะครับมาผมสรุปให้สามรายที่ให้กันไปเนี่ยนะครับรายแรกก็จะมีทางด้านไอ้เจ้านิโรธนะครับวันนี้น่าจะแจ้งเกิดได้นะครับหลังจากแพ้ติดๆกันมา สาม สี่ ไฟแล้วนะครับส่วนทางด้านไอ้เจ้าแพรวพราวนะครับรายที่สองไปที่แพรวพราวแล้วกันนะครับคู่เอกนะครับแพงหน่อยแต่ก็น่าต่ออยู่นะครับแล้วก็คู่เอกช่วงสองไปที่นายเจ้าปานเพชรแล้วกันนะครับนี่คือที่เด็ดเต็มตีจากผมแชมเปี้ยนนะครับที่เอามาฝากกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับยังไงฝากติดตามกันทุกๆช่องทางเลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ